นี่ลองให้กินครั้งแรกเลยนะเนี่ย ว่า มันเหลือในผัดเปรี้ยวหวาน เออมันชอบเว้ย นี่ยังให้อาหารจากฟ้า มันจะทำหกไงกับข้าวอ่ะให้มีชีสด้วยนะไข่แมลงกลุ่มของร้านที่รักอะโหบนหันนะเนี่ยไม่อยากจะไม่อยากจะอวด ดูมันไปก่อน ดีเนี่ย ตามดีนะ ไอตัวเนี้ยกางปีกได้ <laughs> ดีนะตาดีปะ เลี้ยงดีนะเนี่ย ว้าวปล่อยอดอยากขนาดนี้เลย <laughs> เอ้ยไม่กูปล่อยอดอยากอะเนี่ย <laughs> อะไร